สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน ปี 2024 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูโร 2024 กันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 จอร์เจียเสมอกับเช็กไป 1-1 โดยเกมนี้จอร์เจียก็ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากจุดโทษของจอร์เจส มิคาทัสเซนในนาทีที่ 45+3 หลังจากนั้นมาในนาทีที่ 59 พาทริกชิกก็มาทำประตูตีเสมอกับเช็กเป็น 1-1 นะครับ คู่ถัดมาตุรกีก็แพ้กับโปรตุเกสไป 0-3 โดยเกมนี้โปรตุเกสก็ได้ประตูจากเบร์นาโดซิลวาในนาทีที่ 21 การทำเข้าประตูตัวเองของซาเมตอาไคดินในนาทีที่ 28 และบรูโน่ เฟร์นันเดสในนาทีที่ 55 และคู่สุดท้ายเบลเยียมก็เอาชนะโรมาเนียไป 2-0 โดยเกมนี้เบลเยียมก็ได้ประตูจากยูริเตเลมันในนาทีที่ 2 และเควินเดบรอยน์ในนาทีที่ 79 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้นะครับ กลุ่ม E ที่ 1 ก็เป็นเบลเยียมมีอยู่ 3 คะแนน ที่ 2 เป็นโรมาเนียมีอยู่ 3 คะแนน ที่ 3 เป็นสโลวาเกียมีอยู่ 3 คะแนน และที่ 4 เป็นยูเครนก็มีอยู่ 3 คะแนน กลุ่ม F ที่ 1 เป็นโปรตุเกสมีอยู่ 6 คะแนน ที่ 2 เป็นตุรกีมีอยู่ 3 คะแนน ที่ 3 เป็นเช็กมีอยู่ 1 คะแนน และที่ 4 เป็นจอร์เจียก็มีอยู่ 1 คะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลโคปาอเมริกากันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีลงสนามกันอยู่ 1 คู่ ซึ่งก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 1 เปรูเสมอกับชิลีไป 0-0 ส่วนเช้าวันนี้ก็มีลงสนามกันอยู่ 2 คู่นะครับ เวลาตี 5 เอกวาดอร์จะพบกับเวเนซุเอลา และเวลา 8 โมงเช้านี้เม็กซิโกจะพบกับจาเมกานะครับ ส่วนตารางคะแนนในกลุ่ม A นะครับ ตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นอาร์เจนตินามีอยู่ 3 คะแนน ที่ 2 เป็นเปรูมีอยู่ 1 คะแนน ที่ 3 เป็นชิลีมีอยู่ 1 คะแนน และที่ 4 เป็นแคนาดาก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ 19 มาชิดะเซลเวียเสมอกับอาวิสปาฟุกุโอกะไป 0-0 โตเกียวเวอร์ดี้เอาชนะนาโกย่าแกรมปัส 1-0 อัมบิเลนิงาตะเสมอกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ 2-2 กัมบะโอซาก้าเอาชนะวิสเซลโกเบ 2-1 จูปิโลอิวาตะเสมอกับเซเลโซโอซาก้า 1-1 โชนันเบเมเล่แพ้กับ FC โตเกียว 0-1 คาชิวะเรโซแพ้กับซันเฟรชเชโรชิมา 0-1 ซากันโทสุเอาชนะเกียวโตแซงก้า 3-0 และอุราวะเรดไดมอนด์ก็เสมอกับคาชิมะแอตเลอร์ไป 2-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นมาชิดะเซลเวียมีอยู่ 39 คะแนน ที่ 2 เป็นคาชิมะแอตเลอร์มีอยู่ 37 คะแนน ที่ 3 เป็นกัมบะโอซาก้ามีอยู่ 37 คะแนน และที่ 4 เป็นวิสเซลโกเบก็มีอยู่ 33 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นโชนันเบเมเล่มีอยู่ 15 คะแนน ที่ 19 เป็นเกียวโตเซงก้ามีอยู่ 14 คะแนน และที่ 20 เป็นคอนซาโดเล่ซัปโปโรก็มีอยู่ 11 คะแนน และผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้เมื่อวันนี้ก็เป็นนัดที่ 18 แทกู FC เอาชนะชนบุฮุนไดมอเตอร์ไป 3-0 กังวอน FC แพ้กับคิมจองซังมู 2-3 แทจอนซิติเซนเอาชนะกวางจู FC 2-1 และ FC โซนก็เอาชนะสุวรรณ FC ไป 3-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นคิมจองซังมูมีอยู่ 33 คะแนน ที่ 2 เป็นอุนซันฮุนไดมีอยู่ 32 คะแนน ที่ 3 เป็นกังวอน FC มีอยู่ 31 คะแนน และที่ 4 เป็นโปฮันสติลเลอร์ก็มีอยู่ 30 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 10 เป็นเชจูยูไนเต็ดมีอยู่ 20 คะแนน ที่ 11 เป็นแทจอนซิติเซนมีอยู่ 18 คะแนน และที่ 12 เป็นชนบุฮุนไดมอเตอร์ก็มีอยู่ 15 คะแนนนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้กันบ้างนะครับศึกฟุตบอลยูโร 2024 ในคืนนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 เวลาตี 2 สวิตเซอร์แลนด์จะพบกับเยอรมนี คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ HD 3 และทาง PPTV HD และอีกคู่ก็เป็นสกอตแลนด์ที่จะพบกับฮังการี คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ HD 4 และทางไทยรัฐทีวีนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลโคปาอเมริกากันบ้างนะครับ ในเช้าวันพรุ่งนี้ก็มีลงสนามกันอยู่ 2 คู่ ซึ่งก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 1 เวลาตี 5สหรัฐอเมริกาจะพบกับโบลิเวีย และเวลา 8 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้อุรุกวัยก็จะพบกับปานามานะครับ โปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 19 เวลา 12 นาฬิกาคอนซาโดเลซัปโปโรจะพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส โปรแกรมฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 18 เวลา 16 นาฬิกาอินชอนยูไนเต็ดจะพบกับโปฮันสติลเลอร์ และเชจูยูไนเต็ดจะพบกับอุนซันฮุนได FC นะครับ และเราไปปิดท้ายที่โปรแกรมฟุตบอลเซกุนดาลิกา 2 ของสเปนนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นการเพลย์ออฟหาทีมเลื่อนชั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นรอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 เวลา 23:30 น.เอสปันยอนจะพบกับเรอัลโอเบโดนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ